สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดของที่ดินโซน 18 แปลงเล็ก ที่เราจะเปิดขายในวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคมนี้ค่ะ และวันนี้ค่ะตุ๊กมีอะไรมาอัปเดตทุกท่าน นี่ค่ะ นี่คือจุด ที่เราตั้งเต็นท์ไว้รอต้อนรับลูกค้าทุกท่านในวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคมนี้นะคะ เมื่อท่านเดินทางมายังหน้าปากซอยจะพบกับร้าน Bitter Sweet นครนายกนะคะ หลังจากที่ท่านเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ให้ท่านติดต่อเข้ามาหาคุณตุ๊กนะคะ ลงทะเบียนเพื่อรับ gift voucher ทานอาหารที่ร้าน Bitter Sweet นครนายกนะคะ มูลค่า 500 บาทนะคะ สำหรับท่านที่ลงทะเบียนภายในวันที่ 22 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ ก่อนเที่ยงนะคะ ท่านถึงจะได้รับ gift voucher นะคะ เพราะฉะนั้นรีบๆติดต่อหาคุณตุ๊กเลยค่ะ ที่เบอร์ 099-221-6289 นะคะ โทรเข้ามาหรือจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ ค่ะ เมื่อลงทะเบียนแล้วนะคะ วันเสาร์ที่ 23 ตุลาคมนี้ค่ะ ท่านก็เดินทางมาถึงร้าน Bitter Sweet นครนายกนะคะ จากร้าน Bitter Sweet นครนายก ขับรถตรงเข้ามานะคะ 2 กิโลเมตรจะพบกับเต็นท์นี้เลยค่ะ ที่จะรอต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่ม ลงทะเบียนรับบัตรคิวได้เลยนะคะ เราจะเริ่มเปิดขายเวลา 8:30 น.เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งที่ดินที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะ จะเป็นโซน 18 แปลงเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ โซนด้านนู้นจะเป็นแปลงที่ 1 ถึง แปลงที่ 9 นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นแปลงที่ 10 ถึง 18 นะคะ จุดที่ตุ๊กยืนอยู่นี้คือแปลงหมายเลขที่ 18 นะคะ เนื้อที่ 204 ตารางวา ราคาตารางวาละ 8,900 บาทค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ 204 ตารางวานะคะ ส่วนแปลงด้านในนั้นนะคะ เนื้อที่ก็จะลดหลั่นไปนะคะ 204 170 136 102 204 ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละแปลงว่าท่านจะชอบแปลงไหนเนื้อที่เท่าไหร่นะคะ ก็เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ ด้วยเงื่อนไขที่ง่ายมากๆค่ะ ดาวเพียง 50,000 บาท ผ่อนได้นานสูงสุด 5 ปีนะคะ โปรโมชั่นนี้สำหรับวันที่ 23 และ 24 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นหากท่านอยากได้นะคะ เงื่อนไขของเรานะคะ เปิดให้ผ่อนได้เพียง 3 ปีเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากผ่อนนานดาวน้อยๆ เข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะคะ ต้องรีบมานะคะ วันที่ 23 ตุลาคมนี้ค่ะ พบกับตุ๊กได้นะคะ ที่ดินบ้านสวนคลอง 14 กม.ที่ 35 นะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ นี่เป็นแปลงที่ลูกค้าเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินนะคะ โอ้โห ลูกค้าเริ่มทำน็อกดาวน์ปลูกต้นมะพร้าว รอบบ่อรอบสระแล้วนะคะ นี่เป็นตัวอย่างของการเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินของลูกค้าแปลง A7 A8 ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ วันนี้นะคะเราพาขับรถ รอบวงเวียนนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ช่วง 4:30 นะคะ นับถอยหลังกันอีกเพียง 3 วันเท่านั้นนะคะ ก็จะถึงวันเปิดขายที่ดินโซน 18 แปลงเล็กค่ะ วันนี้เราก็พามาดูโซน A โซน B นะคะ อ้อมวงเวียนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศล่าสุดวันนี้นะคะ ได้นำเต็นท์มาตั้งเพื่อรอต้อนรับลูกค้าในวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคมนี้แล้วนะคะ เต็นท์เพิ่งจะตั้งเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศล่าสุดที่หน้าแปลงโซน 18 แปลงเล็กที่ดินบ้านสวนคลอง 14 องครักษ์นครนายกให้กับทุกๆท่านได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะขับรถอ้อมแปลงที่ 1 ถึง 18 ให้ได้ชมกันสักหนึ่งรอบนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะคะ ชมหน้าแปลงกันหน่อย ทดสอบถนนกันหน่อยค่ะ ถนนบริเวณนี้นะคะ กว้าง 12 เมตรนะคะ ก็มีการโรย ลูกรังนะคะ นี่ที่ดินแต่ละแปลงนะคะ โซน 18 แปลงเล็กนะคะ จุดนี้นะคะเราขับได้รอบวงเวียนรอบแปลงเลยนะคะ ซึ่งถ้าเบี่ยงขวาเนี่ยออกไปบรรจบกับถนนอีกเส้นหนึ่งได้เลยค่ะ เนื้อที่เริ่มต้นนะคะ 102 ถึง 204 ตารางวานะคะ ทุกแปลงอยู่ติดถนนเลยนะคะ หันหน้าเข้าหากันนะคะ หันหน้าไปทิศเหนือและทิศใต้ค่ะ เดี๋ยวเราอ้อมดูจุดนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปจอดตรงหน้าเต็นท์กันค่ะ นี่นะคะ คือบรรยากาศล่าสุดของที่ดิน บ้านสวนคลอง 14 องครักษ์นครนายกนะคะ ท่านใดสนใจที่ดิน ติดต่อคุณตุ๊กเบอร์โทร 099-2216-289 นะคะ ตุ๊กก็จะอัปเดตความเคลื่อนไหวนะคะ อัปเดตเหตุการณ์ให้กับทุกๆท่านได้ทราบกันอยู่เรื่อยๆนะคะ กับการพัฒนา การขายที่ดินนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะเข้าฤดูหนาวกันแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ท้องฟ้าก็จะออกสีชมพูฟ้าๆนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเรามาจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ ระยะทาง 2 กิโลเมตรนะคะ จะเดินทางมาถึงจุดนี้นะคะ จุดนี้จะมีเต็นท์นะคะ ที่เราจะรอต้อนรับลูกค้าทุกท่านในวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคมนะคะ เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปนะคะ พบกันที่บ้านสวนคลอง 14 องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ